สวัสดีครับ เอฟ ซี ของสถาปนิก songporn ก็ยังมีคนสอบถามเข้ามาอีกมากมายนะครับ ทางหลังบ้านนะครับ ช่องเฟซช่องไลน์โทรมาถามเรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับสถาปนิก songporn คืออยากรู้ไปหมดนะครับ แล้วที่สำคัญที่สุดคืออยากเห็นหน้าทุกๆวัน ทุกๆเช้าตื่นมาเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องมาเข้ามาที่เฟซของสถาปนิก songporn แล้วเข้ามาที่ไลน์ช่อง YouTube และก็ Instagram รวมถึง อ่า TikTok นะว่ามีความเคลื่อนไหวยังไงบ้างทุกเช้าทุกวัน <laughs> เอฟ ซี บางทีมันก็เหนื่อยนะ ไม่ได้ทำทุกวัน บางทีสถาปนิก songporn ก็สามวันก็มันลุยทำครั้งเดียวนะครับ อัดไว้เยอะๆก็ทยอยลงอ่ะแต่ว่าบางที เอฟ ซี เขาอยากดูทุกวันไง มีโรคซึมเศร้าที่เขาต้องดูทุกวัน ก็ทำให้เขาก็จะหายจากโรค เขาหายจากโรคนะ ดูหน้าสถาปนิก songporn แล้วดูความเคลื่อนไหว ดูพฤติกรรมเขาเรียกว่าดูบุคลิกแล้วก็ดูลักษณะต่างๆ เขาก็ทำให้หายจากโรคจริงๆอ่ะ ไม่รู้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะ แต่เขามาขอบคุณด้วยความจริงใจนะ ทั้งปู่ทั้งแม่มาขอบคุณด้วยความจริงใจอ่ะนะครับ อ่า ทักข้อความมาบอกนะ ทางช่องแชทก็น่าจะจริงแหละนะครับ ไม่งั้นเขาคงจะไม่ทำถึงขนาดทักมาขอบคุณหรอกนะครับ เอฟ ซี นะครับ โอเค อยากได้อะไรก็บอกนะ อยากได้เงินได้ทองค่ากาแฟค่าข้าวโอนให้ตลอดนะครับ โอเค เดี๋ยวฉันขออนุญาตทานข้าวก่อนนะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวคุยต่อ เอฟ ซี โอเคครับ อยากใส่เห็นนะ นี่ไง <laughs> หล่อไหมหล่อใช่ไหมล่ะ อ่ะ ดูจะชัดใบหน้าผู้ชายที่หล่อที่สุดในโลกประเทศไทยไหม